กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟซีทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องล่าสุดเดือดเดือดพี่น้อง ทางบอสบิ๊กเดือดจัดพี่น้อง ได้โพสต์ถึงสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่า การที่คนเราแอบเอาโฉนดที่ดินของคนอื่นไป โดยที่เขาไม่รู้ตัว ว่าซั่นว่า และเป็นชื่อของเขา และมีการซื้อขายจริง ถือว่ายักยอกทรัพย์ไหม ว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด เอฟซีเดือดกันบักคักพี่น้อง ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ ทางบอสบิ๊กก็ยังแท็กถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยพี่น้อง บอกว่าช่วยหนูด้วยค่ะคุณตำรวจ ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นบ่ว่าสิเป็นในส่วนของทางเพจนิกกี้ขยี้ข่าวพี่น้อง เพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บอกว่าแบบที่แม่พูดแหละจำได้ไหม ว่าซั่นว่า บิ๊กต้องลุกขึ้นสู้ ใช้สิทธิ์ของตัวเอง ว่าซั่นว่า เพิ่นบอกว่าอย่าไปยอม ฟ้องเรียกคืนทรัพย์สินให้เบิดเลย ว่าซั่นว่า แล้วก็ฟ้องเรื่องลูกด้วย ว่าซั่นว่า แม่พร้อมซัพพอร์ต ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางเอฟซีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะเข้ามาเว้าถึงเนาะว่าคู่กรณีเขาก็อยากเจอบอสนะคะ เห็นบอกว่าจะรอวันที่ 30 ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ทางเอฟซีชาวเน็ตได้พูดถึงว่าในส่วนของทางคุณแพรวพราวได้พูดแล้วก็บอกว่าจะรอทางบอสบิ๊กวันที่ 30 นั่นเองพี่น้อง หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็บอกว่าอย่าไปยอมมันเด้อ ว่าซั่นว่า ตอนนี้มันเฮ็ดกับเฮาขนาดนี้ อย่าไปยอมมันเด็ดขาด ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟซีถึงกับลั่นคำนี้พี่น้อง บอกว่าให้ทางบอสบิ๊กนี่จัดการจักบาทแหน่นา ว่าซั่นว่า เห็นเขาเว้าในไลฟ์สด ปากดีคัก ว่าซั่นว่าพี่น้อง มีการว่ายามกูอยู่คือบ่มาพะนะ ว่าซั่นว่า ปากแจ๋วแบบนี้ต้องจัดการ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วเขาว่าขับขี่รถผ่านหน้าบ้านเขาให้อ่านป้ายดีๆ เขาติดป้ายอีหยังบ่รู้จ้า ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง เอฟซีบอสบิ๊กถึงกับเดือดเลยทีเดียวพี่น้อง หลังจากที่ทางบอสบิ๊กได้โพสต์ข้อความดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ต่างบอกว่าให้จัดการ บ่ว่าสิเป็น 100 ล้านหรือว่า 200 ล้านก็ให้ฟ้องเอาคืนให้เบิด ว่าซั่นว่า บ่ต้องไว้หน้า ว่าซั่นว่าพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นในส่วนของเรื่องลูกก็ตัดขาดได้คือกัน ว่าซั่นว่า ทางเอฟซีถึงกับลั่นคำนี้เลยทีเดียวพี่น้อง แล้วในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ หลายเพจข่าวก็เอาไปพูดถึงเรื่องนี้คือกันพี่น้อง แล้วพี่น้องมีความคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า